วาทศิลป์ของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี เรามาดูกันนะ พฤหัสบดีนั้นน่ะ ได้เปรียบตรงที่มีความน่าเชื่อถืออันเกิดจากภูมิความรู้ นะวาทศิลป์การพูดนั้นนะต่อให้พูดเรียบๆเงียบๆเฉยๆแต่มันน่าฟังในเนื้อหาสาระเพราะอะไรเพราะว่าคนน่ะ ที่ ฟังพฤหัสบดีเสร็จแล้วเนี่ย อดไม่ได้ที่จะต้องติดตามตอนต่อไปเหมือนที่เราเคยฟังนิทานตอนเด็กเพราะอะไรเพราะคนเกิดพฤหัสบดีนั้นน่ะจะสะสมความรู้ไว้เยอะ ลักษณะการพูดของพฤหัสบดีนะไม่ว่าจะพูดแบบ ร้อนแรง รุนแรงรวดเร็ว มันก็น่าติดตามเพราะว่ารู้ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ไม่ว่าจะพูดแบบ ทำให้อารมณ์คนเนี่ย ตื่นเต้นหรือจะทำให้อารมณ์คนน่ะสงบนิ่งและหยุดคิดกับคำพูดของเขาก็ย่อมพูดได้หมดทุกอย่างดังนั้นน่ะวาทศิลป์ของพฤหัสบดีมันอยู่ที่การมีเนื้อหาสาระปนไปกับการวาง รูปแบบการพูดเอาไว้ว่าอ๋อจะพูดให้คนเขามีความคิดอย่างไร นะคืออย่างนี้นี่มนุษย์ปกติเลยเนี่ย จะไว ต่อข้อมูลที่ตัวเองได้รับมาใช่ไหมทีนี้พฤหัสบดีสมมุติว่ามีความรู้ในสมมติจะขายสินค้าอะไรบางอย่างใช่ไหมมีความรู้ในสินค้าบางอย่าง ก็จะเล่าที่มาที่ไปของสินค้านั้น จนกระทั่งผู้ฟังมีความรู้สึกว่าเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จนะ แล้วก็ชูจุดเด่นของสินค้านั้นก็ทำให้เกิดความ พอใจ แล้วถ้าเกิดว่าทำให้เขาอะเข้าใจลึกซึ้งแล้วก็ผนวกกับประโยชน์หรือคุณประโยชน์สินค้านั้นแล้วมันตรงใจเขาเขาเกิดความประทับใจ พอไปถึงความประทับใจนั่นแหละมันก็คือจุดที่คนพฤหัสบดี จะขายสินค้านั้นได้ที่จริงการขายสินค้ามันก็ไม่ต่างอะไรกับการขายความเป็นตัวเองนะ ทีนี้พฤหัสบดีสมมุติว่าจะ ผูกสัมพันธ์กับคนอย่างเงี้ยคุยกับคนอย่างเงี้ย ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องไปจีบอะไรเขาหรอก <laughs> วาทศิลป์ของเขาเนี่ยแค่ พูดถึงเรื่องนะ สิ่งละอันพันละน้อยรอบตัว นะ มันก็จะเจือมันก็จะแฝงไปด้วยความรู้บวกกับเนื้อหาสาระ ใช่ไหมมันจึงเป็นความบันเทิงที่มีสาระคนที่เกิดในแต่ละวันเนี่ย ถ้าหากว่าตั้งใจฟังพระสดีสักพักหนึ่งอ่ะก็จะมีความรู้สึกว่า มันได้ประโยชน์ แล้วมันก็ได้ความสนุกไปกับวิธีการที่จะถ่ายทอดเพราะอะไรในการที่จะถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปถ้ามันมีเนื้อหาสาระเป็นแกนกลางที่ได้ประโยชน์กับชีวิตใช่ไหม แล้วก็มีวิธีการที่จะสื่อสารออกมาให้ คนเข้าใจง่ายๆผนวกกับรู้คุณค่าในสิ่งที่คนพระสดีไปบอกคนอื่นถึงแม้บางอย่างนะ ไม่ได้ตั้งใจจะไปจีบไม่ได้ตั้งใจจะไปขายของอะไรหรอกแต่พูดถึงความรู้บางอย่างให้ฟังเนี่ย เราจะอยากฟังเราจะมีความรู้สึกนะตอนที่เราอ่ะได้ฟังคนพระหัสบดีพูดเนี่ยนะเชื่อเหมือนกับเราอ่ะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูอ่ะสมัยที่เราเรียนอ่ะคุณครูพูดอย่างนี้เราก็จะจดจะจำเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กแล้วยิ่งฟังนานไปนานไปจะมีความรู้สึกว่า ประทับใจรู้สึกตัวอีกทีนึงก็โอ้ ผ่านไปนานแล้ว เวลาผ่านไปเนิ่นนานเราเพลินจังเลยฟังคนพระหัสบดีพูดแล้วมันก็ไม่ยากในการที่จะพูดเพื่อ ผูกสัมพันธ์ ให้คนเขาเกิดความรู้สึกตื่นเต้นนะ สังเกตนะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะ ถ้าเกิดว่าวางแผนมาดีมี สิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระเป็นแกนกลางใช่ไหมแล้วก็มี การวางแผนว่าอยากให้คนที่ฟังเนี่ยเขารับรู้ข้อมูลอย่างไรให้เขาเนี่ยคิดอย่างไรเนี่ยตอนที่เปิดต้นมาเนี่ย สังเกตดู เขาจะ ทำให้ตื่นเต้นกัน ตอนต้นนะแล้วพอตอนท่ามกลาง พูดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีการกระตุ้นให้สนใจเป็นระยะ แล้วสุดท้าย จบแบบประทับใจดังนั้นคำถามคือเวลาเราฟังคนพระสุดีพูดเนี่ย เราก็จะได้ครบหมดทุกอย่างแล้วเราก็จะสนุกคือตื่นเต้นใช่ไหมเราก็จะอยากติดตามตลอดเวลาไม่คลาดสายตาแล้วก็จบแบบประทับใจคือได้ทั้งความรู้ทั้งความรู้สึกนะทั้งความรู้สึกว่าเราอิ่มอ่ะเหมือนกับเรากินอาหารที่มันอิ่มแต่นี่มันเป็นการอิ่มด้วยการฟังทุกสิ่งที่ครบถ้วนในอารมณ์และในเนื้อหาสาระดังนั้นคำแนะนำของอาจารย์คือคนเกิดพฤหัสบดีนั้นนะจงใช้วาทศิลป์ของตนเองอ่ะ ไปผนวกกับพรสวรรค์คืออะไรตนเองชอบที่จะสอน อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นครูเป็นอาจารย์อย่างเดียวแต่ว่า เอาสิ่งที่ตัวเองอ่ะสามารถถ่ายทอดได้เอาไปประกอบอาชีพ เอาไปผูกสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องคนรักให้มีความรักความสามัคคีกัน คนพฤหัสบดีนั้นนะ มันมีเรื่องของการมีชื่อเสียง นะรอคอยดวงชะตาอยู่ พอมาสืบเสาะดู ส่วนมากเลยชื่อเสียงที่มีอันเกิดจากการที่คนพฤหัสบดีนั้นได้ทำคุณประโยชน์ให้กับคนอื่นนั่นแหละการทำคุณประโยชน์ในรูปแบบของการให้ความรู้ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องการสอนนะ สอนนี่นะ สอนคนเนี่ย เราสามารถใช้วาทศิลป์เราไปผนวกความรู้สอนทั้งเรื่องของทางโลกนะ เรื่องของทางปรัชญาทางธรรมมันไม่เป็นต้องเป็นศาสนาในศาสนาหนึ่งนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่เป็นแกนกลางของความจริง แล้วนำไปบอกเล่าทำไป เขาเรียกนะไป เผยแผ่ให้คนเนี่ยเขารับรู้เขารับฟังเผยแผ่กับเผยแพร่ต่างกันตรงไหนรู้ไหมเผยแพร่คือจะเผยแพร่ข้อมูลอะไรก็ได้ถือว่าเป็นคำกลางๆแต่เผยแผ่เนี่ยคือเอาสิ่งที่มีความบริสุทธิ์สิ่งที่เป็นปรัชญาเช่น ข้อคิด เช่นคำที่มาจากผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายและกลั่นกรองมาดีแล้วจะเป็นคำทางศาสนาคำในของนักปราชญ์ก็แล้วแต่เอาไปบอกคนที่เขาเนี่ยได้ประเทืองปัญญาเขาเรียกเผยแผ่พระสบดีเนี่ยจะทำสิ่งที่เผยแผ่ได้เยอะนะ ทีนี้อาจารย์จะบอกว่าไม่ว่าพระสบดีนั้นนะจะใช้วาทศิลป์เป็นในทางใดก็แล้วแต่ ก็ให้มี แกนหลักที่เป็นเนื้อหาสาระแล้วก็บอกวิธีการถ่ายทอดแล้วก็ใช้เป็นสิ่งที่จะทำให้ตัวเองนะบรรลุทุกสิ่งนะที่ตัวเองสมนะกับความตั้งใจที่อยากปรารถนาให้มันสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวก็แล้วแต่ ถ้าหากว่ามีโอกาส ให้เสริมนะ พลังของวาทศิลป์ของเราอ่ะด้วยสิ่งที่เรียกว่าตะกรุดมหาหวานตะกรุดมหาหวานนี้เนี่ยเกิดจากการที่อาจารย์เนี่ยได้นำเอาแผ่นเงินแท้แล้วก็แผ่นทองชนวนเนี่ยนะไปแช่ในน้ำผึ้งนะน้ำอ้อยนะน้ำตาลสดซึ่งเป็นของที่หวานที่สุดอะเท่าที่จะหาได้แล้วก็บริสุทธิ์มากๆในโลกนี้นะเอาไปแช่อย่างละเดือนเลยนะ เสร็จแล้วก็เอามาล้างแล้วก็จานยันนะในค่ำคืนจันทร์เพ็ญดังนั้นเนี่ย การที่เราได้ครอบครองตะกรุดมหาหวานนี้จะขึ้นชื่อว่าเป็นผู้มีคำหวานผู้มีคำหวานก็คือจะพูดจะจาอะไรก็แล้วแต่นะคำพูดคำจาเรามันไปหล่อหลอมนะมันไปกล่อมเกลาจิตใจให้คนเนี่ยเขาคล้อยตามที่โบราณเขาเรียกว่าฟังเขาพูดก็หวานหูไปหมดนะถ้าเป็นแบบยุคเก่าๆนี่เดินตามกลับบ้านนะดังนั้นใครที่ได้ครอบครองตะกรุดมหาหวานนะก็ให้ปฏิบัติดังนี้คือไม่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปพูดจาเจรจากับคนหรือเราอ่ะจะไม่ได้พูดก็แล้วแต่พกตะกรุดไว้ใกล้ๆตัวจะพกต่ำพกสูงก็ได้ไม่ต้องใช้คาถาเพียงนึกหน้าอาจารย์ให้ชัดนะเพราะอาจารย์ผู้ปลุกเสก ครูบาอาจารย์ของอาจารย์จะลงมาประสิทธิ์ประสาทพลังว่าลูกศิษย์ที่ครอบครองตะกรุดมหาหวานนี้ขอให้เขามีวาจาที่เป็นเลิศที่ชนะใจคนแม้นไม่ได้พูดจาอะไรค่อยคนที่เขาได้พบเจอนะหรือเรานึกถึงเขาก็แล้วแต่ได้มี ความคิดถึงคนึงหามีเมตตามหานิยมจะไปทางใดผู้คนก็รักใคร่นิยมชื่นชมนะอยากจะเอาไมตรีดีๆมาให้อยากจะเอาเงินเอาทองมาให้นี่แหละคืออานุภาพของตะกรุดชั้นสูงซึ่งในตะกรุดดอกเดียวนั้นน่ะจะได้ทั้งพลังของมหาเสน่ห์รวมกับพลังนะมหาโภคทรัพย์รวมกันเลยอาจารย์ก็คิดว่าในศักยภาพของเกิดพฤหัสบดีซึ่งมี เนื้อหาสาระใน ความรู้ในความคิดแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นคำพูดเนี่ยผนวกกับการใช้วัตถุมงคลที่เน้นเรื่องเมตตามหานิยมแล้วก็เสน่ห์มันจะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของเงินทองตามมาด้วยดังนั้นชีวิตจะต้องการอะไรอีกเราเพียงมีตะกรุดมหาหวานดอกเดียวเราก็ได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างกับตัวของเรากับใจของเรากับความมุ่งมั่นตั้งใจของเราที่จะสำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี